This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
อีกประมาณ 3 เดือนนะครับสหรัฐอเมริกาประเทศที่ถือว่าเป็นมหาอำนาจอันดับที่ 1 ของโลกนะครับกำลังจะเดินหน้าเข้าไปสู่โหมดของการเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้ว นั่นก็คือวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้แหละครับ ด้วยความที่สหรัฐอเมริกาครับเป็นมหาอำนาจอันดับที่ 1 ของโลก ดังนั้นผู้นำของพวกเขาก็คือประธานาธิบดีทั้งที่ผ่านมา 46 คน และคนปัจจุบันนี้ก็คือบุคคลที่กำหนดทิศทางของโลก ดังนั้นถ้าหากว่าเราไปมองวิวัฒนาการประวัติศาสตร์สหรัฐผ่านเลนส์ของประธานาธิบดีตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่ท่านแรกเลยก็คือจอร์จ วอชิงตัน และในยุคของ Virginia Dynasty มาจนทั้งถึงยุคนี้ประธานาธิบดีคนที่ 47 เราก็จะสามารถเข้าใจ dynamic ของการเมืองอเมริกัน และการเมืองโลกได้ดีเหมือนกันนั่นเองครับ ประวัติศาสตร์ 8 นาทีซีรีส์จากนี้จะเป็นการไล่เลี่ยงเรื่องนี้แหละครับก็คือประวัติศาสตร์สหรัฐผ่านประธานาธิบดีทั้ง 47 ท่านด้วยกัน ด้วยความที่ประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกานั้น ถ้าหากว่าเราเริ่มต้นนับตั้งแต่การประกาศเอกราชจาก British Empire ในปี 1776 มาจวบจนปัจจุบันแล้ว 248 ปี น่าจะสามารถแบ่งออกมาเป็นช่วงๆได้นะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกที่สหรัฐอเมริกานั้นเริ่มต้นนะครับ ประกาศเอกราชจาก 13 colonies สู่การเป็นสหรัฐอเมริกาที่มีพื้นที่ชายฝั่งแอตแลนติก สู่ชายฝั่งแปซิฟิกจาก 13 รัฐ และมาสู่ 50 รัฐในปัจจุบัน แถมยังจะต้องเบื้องต้นนี้ อิงอาศัยการสนับสนุนจากกองทัพเรือของ British Empire เจ้าอาณานิคมเดิม ในการปกป้องตัวเองจากการรุกรานของมหาอำนาจชาติยุโรปอื่นๆ จุดนี้ถือเป็นยุคแรกครับ ตามด้วยยุคต่อมาครับก็คือยุคของสงครามกลางเมือง ตามด้วยยุคที่สหรัฐอเมริกานั้นมีการปฏิวัติอุตสาหกรรม ผลักดันเศรษฐกิจรูปแบบต่างๆ อุตสาหกรรม ทุนนิยมเต็มรูปแบบ สู่ยุคแห่งการเป็นมหาอำนาจอย่างเต็มตัวครับ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2ที่ถือได้ว่าสหรัฐอเมริกานั้น เป็นประเทศที่สามารถกำหนดทิศทางการเมืองของโลกได้สืบมาจนวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าประธานาธิบดีท่านใดดำรงตำแหน่งนานที่สุด สั้นที่สุด รัฐใดมีประธานาธิบดีมากที่สุด และเกร็ดต่างๆ ผ่านประวัติศาสตร์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา 47 คนครับ เราเริ่มต้นเท้าความกันมาก่อนนะครับว่าเวลาที่เราเรียนตำราที่เกี่ยวข้องกับยุคแห่งการสำรวจโลก เราจะนึกถึงกองทัพเรือของโปรตุเกสและสเปน ที่สามารถค้นพบโลกใหม่ก็คือทวีปอเมริกานั่นนะครับได้ รวมถึงการแข่งขันระหว่างสองชาติมหาอำนาจในส่วนของยุโรปใต้ก็คือสเปนกับโปรตุเกส ซึ่งที่ผ่านมาครับ ถ้าเรานึกถึงยุคนั้นจะไม่ได้พูดถึงการเข้าไปสำรวจและการบุกเบิกดินแดนในอเมริกาตอนเหนือสักเท่าไหร่เลย ประวัติศาสตร์ 8 นาทีของเราครับใน episode ก่อนหน้านี้ เราพูดถึงการขยายอิทธิพลของ British Empire ซึ่งตอนนั้นก็คืออังกฤษนั่นแหละครับ ในยุคของราชวงศ์ทิวเดอร์ ภายในรัชสมัยของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 ก็คือพ่อของเฮนรี่ที่ 8 แล้วครับ ภายใต้แนวความคิดของริชาร์ด ฮักลุยต์ ที่ต้องการที่จะขยายอำนาจไปสู่ดินแดนใหม่ของโลกนั่นก็คือทวีปอเมริกา แต่แน่นอนครับว่าความพยายามของอังกฤษในยุคแรกนี้ไม่ง่ายครับเพราะถูกเจ้าอิทธิพลก็คือสเปนและโปรตุเกสที่มีสิทธิในการยึดครองดินแดนใหม่จากสนธิสัญญาตอร์เดซิยัส กว่าที่สนธิสัญญาฉบับดังกล่าวคือตอร์เดซิยัสจะสิ้นสภาพบังคับลงโดยพฤตินัยในปี 1588 เมื่อกองทัพเรือสเปนของพระเจ้าเฟลิเป้ที่ 2 ครับพ่ายแพ้ต่อกองทัพเรือของอังกฤษในรัชสมัยของราชินีผู้ครองพรหมจรรย์ราชินีเอลิซาเบธที่ 1 หรือ The Virgin Queen อังกฤษเองครับเบื้องต้นเองหลังจากที่ขจัดอิทธิพลของสเปนได้แล้วพวกเขาเดินหน้าเข้าไปครอบครองอาณานิคม ในทวีปอเมริกาตอนเหนือในฝั่งที่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกก่อน รัฐแรกๆครับก็คือรัฐเวอร์จิเนีย ซึ่งเป็นรัฐที่มีการตั้งชื่อตามราชินีผู้ครองพรหมจรรย์ ก็ไม่น่าแปลกใจละครับที่ว่าทำไมประธานาธิบดีสหรัฐนี้เนี่ยนะครับจะมาจากมลรัฐนี้มากที่สุดเลยนะครับก็คือ 9 คนและยุคแรกของประธานาธิบดีสหรัฐจึงเรียกว่าช่วง Virginia Dynasty เมืองแรกๆที่เติบโตขึ้นนะครับในสหรัฐอเมริกายุคที่ยังเป็น 13 Colonies ก็คือเมือง Jamestown ก็ตั้งชื่อตามกษัตริย์นะครับเจมส์ของราชวงศ์สจ๊วตที่มาจากสกอตแลนด์นั่นแหละครับ คงไม่ไปไกลแล้วก็ลงลึกนะครับในส่วนของการค้นหาดินแดนใหม่และก็การลงหลักปักฐานของชาวอังกฤษในพื้นที่อเมริกาเหนือแต่เอาเป็นว่าที่สุดครับแม้ว่าคนที่จะไปอยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือในยุคนั้นคือ 13 Colonies จะเป็นพวก British Settlers ก็คือเป็นคนอังกฤษนะครับแล้วเป็นลงหลักปักฐานแต่ที่สุดแล้วกาลเวลาผ่านมาพวกเขาก็โดนรัฐบาลที่ลอนดอน รีดภาษีและปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมจนนำไปสู่การที่พวกเขานั้นเป็นอเมริกันชนพูดง่ายๆฝรั่งขาวจาก British Empire นะครับพอไปเกิดขึ้นที่แผ่นดินใหม่อเมริกาก็ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมในที่สุดพวกเขาเองก็เลยลุกฮือขึ้นมาเรียกร้องเสรีภาพแล้วก็เอกราช เดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากันครับแต่ทีนี้ถ้าไปมองสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันจะพบว่าเป็นประเทศที่มีทั้งหมด50รัฐ และมีใช่แค่13รัฐเหมือนในช่วงยุคต้นก็คือ 13 colonies คำถามคือแล้วอีก37รัฐนะครับมาจากไหนแน่นอนว่ารัฐต่างๆอีก37รัฐนี้เนี่ยมันไม่ได้มีขาเดินมาสมัครเป็นรัฐต่างๆในยูเนียนนะครับแต่ว่า สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ที่เราเองครับอาจจะไม่ค่อยได้ศึกษาและตรงนั้นเองครับ ก็คือนโยบายของประธานาธิบดียุคแรกๆของสหรัฐอเมริกาก่อนยุคถัดมาก็คือยุคของสงครามกลางเมือง ทีนี้ครับเบื้องต้นทีเดียวครับในยุคที่เป็น 13 colonies นะครับ พื้นที่ตอนในถัดเข้ามาจาก 13 colonies ที่ติดกับชายฝั่งแอตแลนติกนั้นตอนในของอเมริกาเหนือในช่วงนั้นก็คือฝั่งซ้ายของแม่น้ำมิสซิสซิปปีเป็นพื้นที่ของฝรั่งเศสครับเพราะว่าในช่วงที่อังกฤษไปขยายอิทธิพลที่อเมริกาเหนือนั้นเนี่ยฝรั่งเศสเองก็ทำแบบเดียวกันครับแล้วก็เข้าไปที่ตอนในของพื้นที่แผ่นดินใหม่เข้าไปยึดครองพื้นที่ในส่วนฝั่งซ้ายก็คือฝั่งตะวันตกของแม่น้ำมิสซิสซิปปีและสถาปนาพื้นที่นั้นเป็น French Louisiana บางคนเรียกว่า Nouvelle France หรือว่า New France ส่วนพื้นที่ที่เหลือครับ เป็นพื้นที่ที่มหาอำนาจชาวยุโรปคนขาวเนี่ยในยุคแรกเข้าไปไม่ถึง แต่ส่วนหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ตอนใต้ของที่เป็นสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันนี้ ที่ตอนนี้ติดกับเม็กซิโก อาจจะถามว่าแล้วใครเป็นเจ้าของในช่วงแรกครับเป็นพื้นที่ของจักรวรรดิสเปนนั่นเองครับที่แน่นอนนะครับว่ารวมถึง2รัฐที่มีขนาดใหญ่ยักษ์ของสหรัฐอเมริกานั่นก็คือเท็กซัสอีกหนึ่งรัฐก็คือแคลิฟอร์เนีย ถ้าเกิดว่าเราเลื้อยขึ้นไปตอนเหนือถึงโอเรกอนพื้นที่เหล่านั้นครับเป็นพื้นที่ของสเปน แต่ว่าพื้นที่ดังกล่าวครับสเปนเข้าไปยึดไว้แต่ว่ายังไม่ได้มีการส่งคนเข้าไปคนที่เวลาสเปนส่งเข้าไปแล้วพิทักษ์ดินแดนเขาเรียกว่า Los Conquistadores ดังนั้นครับในพื้นที่ดังกล่าวปักธงสเปนแต่คนสเปนอยู่ไม่เยอะท่านอาจจะถามครับว่าแล้วทำไมคนสเปนเนี่ยจึงไม่เข้าไปอยู่ในพื้นที่อเมริกาเหนือซึ่งปัจจุบันก็เป็นพื้นที่สหรัฐอเมริกาเยอะนักคำตอบก็คือว่าพวกสเปนมองว่า อเมริกาทางตอนเหนือนั้นเนี่ยภูมิอากาศภูมิประเทศไม่ได้แตกต่างไปจากพื้นที่ในยุโรปสักเท่าไหร่พืชพันธุ์ธัญญาหารแร่ธาตุก็คล้ายคลึงกันดังนั้นถ้าจะขยายอิทธิพลเลือกที่จะไปขยายในอเมริกาตอนกลางและอเมริกาตอนใต้เพราะภูมิอากาศร้อนชื้นพืชและสินแร่ไม่เหมือนกับที่ยุโรปเสียจะดีกว่าครับ นับตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกาครับประกาศเอกราชจาก British Empire ภารกิจในช่วงแรกของประธานาธิบดีกลุ่มแรกๆครับก็คือนโยบายเกี่ยวข้องกับดินแดนครับและสำคัญมากก็คือการรักษาเอกราชของ 13 Colonies และพื้นที่นะครับที่เป็นสหรัฐอเมริกาใหม่นั้นจากจักรวรรดินิยมยุโรปต้องมองแบบนี้ครับในช่วงที่สหรัฐหรือว่า United States เกิดขึ้นมาใหม่นี้ถือเป็นรัฐเกิดใหม่ที่ยังไม่ได้มีแสนยานุภาพมากนักนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ถ้าเกิดว่าเรามองจากเลนส์ของศตวรรษที่ 21 เราอาจจะมองว่าตลกหรือเปล่าที่ประธานาธิบดีคนแรกๆต้องคอยมานั่งปกป้องอิทธิพลจากการขยายอำนาจของบรรดาจักรวรรดินิยมยุโรปมันเป็นแบบนั้นครับเพราะในยุคแรกที่มีเพียงแค่ 13 รัฐสหรัฐอเมริกาครับจำเป็นต้องปกป้องตัวเองจากการรุกรานต่างๆเหล่านั้นและนั่นก็คือที่มาของลัทธิที่เราอาจจะได้ยินค่อนข้างบ่อยนั่นก็คือลัทธิมอนโรหรือว่า Monroe Doctrine ซึ่งมาจากชื่อของประธานาธิบดีคนที่ 5 คือเจมส์มอนโร ทีนี้ครับเรากลับมาที่ประธานาธิบดีช่วงแรกๆกันก่อนเลยนะครับ หลังจากที่มีการประกาศเอกราชของ 13 Crown Colonies นะครับที่นำโดย Founding Fathers หรือว่ากลุ่มบิดาผู้ก่อตั้งสหรัฐนี้เนี่ยนะครับ เริ่มต้นกันจากเหตุการณ์ที่เรียกกันว่า Boston Tea Parties ซึ่งกลุ่ม Founding Fathers หรือว่ากลุ่มบิดาผู้ก่อตั้งสหรัฐอเมริกานั้นนำโดยนายพลจอร์จ วอชิงตันซึ่งสถาปนากองทัพของตัวเองเรียกว่า Continental Army จากนั้นประกาศเอกราชครับจาก British Empire ในปี 1776 อันนั้นถ้าตรงกับยุคของไทยก็คือยุคกลางของกรุงธนบุรีนั่นเองครับ ย้ำนะครับว่าณเวลานั้นเรียกว่าการประกาศเอกราช ในช่วงเวลาดังกล่าว 1776 จะเรียกว่าเป็นสหรัฐเต็มปากเต็มคำคงยังไม่ได้ เพราะในช่วงนั้นครับกองทัพ Continental Army ยังคงสู้รบกับกองทัพของ British Empire ในรัชสมัยของพระเจ้าจอร์จที่ 3 แห่งราชวงศ์ฮันโนเวอร์ ต่อมาอีก 6 ปีครับ จึงจะเป็นเอกราชโดยสมบูรณ์แบบจาก British Empire พูดง่ายๆ We are your colonies no more พวกเราไม่ใช่อาณานิคมของพวกคุณอีกต่อไปแล้ว Rule Britannia but Britannia no longer rules colonies พูดถึงสถาบันประธานาธิบดีสหรัฐครับ ต้องบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างที่กองทัพทั้งสองคือ Continental Army กับกองทัพของ British Empire เนี่ยสู้รบกัน เพราะกว่าที่จะไล่อังกฤษออกไปได้ก็ใช้เวลา 7 ปีเลยนะครับ ก็คือปี 1783 ก็คือปีที่2นะครับในยุคของรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์โน่นเลย หลังจากนั้นครับ เมื่อไล่คนอังกฤษออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาครับบรรดา Founding Fathers กลับมาวางแผนระบอบการปกครอง แน่นอนว่ารัฐเกิดใหม่นี้ จะมีระบอบการปกครองแบบที่เป็นสาธารณรัฐ และจะต้องเป็นประชาธิปไตยสองสิ่งนี้ครับฟังในเรื่องปัจจุบันจะถือเป็นปกติครับ แต่ว่าในยุคดังกล่าวครับก็คือปลายศตวรรษที่ 18 นั้น ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ครับ เพราะในช่วงเวลานั้น รัฐที่มีการปกครองด้วยระบอบสาธารณรัฐ และประชาธิปไตยไม่ได้เห็นกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะมีอยู่บ้างในยุโรปครับ เช่นกรณีของสวิตเซอร์แลนด์ที่เคยมีก็อาจจะเป็นสาธารณรัฐดัตช์ดังนั้นครับรูปแบบการปกครองที่เกิดขึ้นของรัฐเกิดใหม่ จึงถือเป็นสิ่งใหม่ เบื้องต้นยังไม่ตกผลึกครับ น่าสนใจนะครับว่าในยุคดังกล่าวเอง ประเทศต่างๆ บนโลกนี้ถูกปกครองด้วยระบอบราชาธิปไตย แต่สหรัฐอเมริกาครับเริ่มต้นจากการเป็นสาธารณรัฐ เพราะว่าในกรอบเวลาที่พวกเขามีการประกาศเอกราชนั้น เป็นช่วงที่ยุโรปนั้นตรงกันกับช่วงของ Enlightenment หรือว่ายุคเรืองปัญญา ยุคแห่งการตื่นรู้ทางปัญญา ที่สังคมยุโรปเองรวมถึงสหรัฐอเมริกาเองครับ เริ่มต้นตั้งคำถามกับระบอบการปกครองราชาธิปไตยแบบเดิม งานเขียนของมงเตสกิเออร์ รุสโซ วอลแตร์ หรือแม้กระทั่งแนวความคิดแบบอังกฤษของจอห์นล็อกล้วนแต่ส่งผลทำให้รัฐเกิดใหม่นะครับตั้งแต่ยุคที่เป็น 13 colonies จนกระทั่งกลายมาเป็นสหรัฐที่เป็น union ไปแล้วเนี่ยเลือกใช้ระบอบการปกครองที่ทันสมัยกว่าราชาธิปไตยกล่าวคือเป็นสาธารณรัฐ และมีประชาธิปไตยด้วย เบื้องต้นครับเป็นการปกครองด้วยการมีสภาคองเกรส ก็คือมีฝ่ายนิติบัญญัติเป็นหลัก สภาคองเกรสนั้นก็คือการเอาตัวแทนของรัฐทั้ง 13 เบื้องต้นนี้นะครับมาเป็นสภาการปกครอง แต่ว่าเบื้องต้นเชื่อไหมครับว่าปกครองโดยสภา แสดงว่ายังไม่มีฝ่ายบริหารอย่างที่เราเห็นจวบจนกระทั่งปี 1788 ครับ จึงคิดได้ว่าเราจำเป็นต้องมีผู้นำฝ่ายบริหาร และนั่นก็คือประธานาธิบดี จึงได้เริ่มต้นมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในวันที่ 15 ธันวาคม 1788 รูปแบบก็คือแบบที่เราเคยได้ยินแหละครับ นั่นก็คือรูปแบบที่เรียกกันว่ามีองค์คณะเลือกตั้ง หรือว่า Electoral College กล่าวคือ ให้คนที่มีสิทธิ์ออกเสียงของแต่ละมลรัฐนี้นะครับ มาลงคะแนนกัน ถ้าเกิดว่าคะแนนเสียงส่วนใหญ่เทไปที่ผู้สมัครคนไหนก็มีความหมายว่าตัวแทนของรัฐนั้นในสภาคองเกรส ลงคะแนนให้กับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีท่านนั้น แต่ละรัฐเองครับในคองเกรสในยุคนั้น 1788 ก็จะมีจำนวนนะครับ ผู้แทนไม่เท่ากัน ดังนั้นครับเขาก็เลยใช้ระบบองค์คณะจากวันนั้นสู่วันนี้ครับ กล่าวคือแทนที่จะใช้ popular vote คือคะแนนดิบไม่ใช่ครับ เลือกตั้งกันภายในรัฐ ออกมาแล้วเลือกใครตัวแทนของคองเกรสมลรัฐเหล่านั้น ก็จะเทคะแนนให้กับประธานาธิบดีคนนั้นๆหรือว่าแคนดิเดตคนนั้นๆในที่สุดเลย ในครั้งนั้นครับ มีคนมาลงคะแนนจาก 10 รัฐนะครับ ถึงแม้จะมี 13 colony แต่ว่ามีรัฐที่ลงคะแนนเลือกตั้ง 10 รัฐ รวมทั้งหมดแล้วถ้าเป็น popular vote มีแค่ 25,000 คนเท่านั้นเอง พูดง่ายมีคะแนนดิบ 25,000 คน และทุกรัฐเลยนะครับ เสียงส่วนใหญ่เลือกจอร์จ วอชิงตัน ผู้นำกองทัพ Continental Army ก็เลยนอนมาคะแนนเสียงชนะ 100%กลายมาเป็นประธานาธิบดีคนแรกของยูเนียนก็คือการรวมตัวกันของรัฐ 13 รัฐที่ปลดแอกมาจากอังกฤษนั่นเอง ในยุคนั้นครับต้องบอกแบบนี้ว่ายังไม่มีระบบพรรคการเมืองนะครับ ยังเป็นการลงแบบอิสระ แล้วก็ยังไม่มีระบบที่ว่าประธานาธิบดีหรือว่าแคนดิเดตจะต้องมี running mates คนที่จะมาเป็นรองประธานาธิบดี ยุคนั้นยังไม่เกิดขึ้น แต่ว่าก็จะค่อยๆมีต่อมานะครับ เป็นวิวัฒนาการทางการเมือง สหรัฐอเมริกาในเวลานั้นครับ จึงกลายมาเป็นประเทศที่เป็นสาธารณรัฐ และมีประมุขก็คือประธานาธิบดี และมิใช่ระบอบกษัตริย์มาแต่ต้น ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับทางด้านของ founding fathers แล้วก็บุคคลที่เป็นประมุขคนแรกก็คือจอร์จ วอชิงตันเลือกที่จะใช้ระบอบกษัตริย์ ก็อาจจะกลายเป็นพระเจ้าจอร์จแต่เป็นพระเจ้าจอร์จแห่งอเมริกาแทนที่นะครับ นอกจากนี้ครับ วลีบรรลือโลก จาก American Declaration of Independence หรือว่าคำประกาศเอกราชของอเมริกาที่บอกว่า all men were created equals คนทุกคนนั้นถูกสร้างขึ้นมาให้เท่าเทียมกัน เขียนโดยหนึ่งในบิดาของผู้ก่อตั้งสหรัฐอเมริกาก็คือโทมัส เจฟเฟอร์สันที่ต่อมาเป็นประธานาธิบดีคนที่ 3 นั้นคำว่า men ที่ปรากฏอยู่ในคำประกาศดังกล่าว ไม่ได้รวมถึงผู้หญิงนะครับ และก็ไม่ได้รวมถึงทาสผิวดำในประเทศ คำว่า men ในเวลานั้นมีเฉพาะชายผิวขาวที่มีการศึกษาเท่านั้นเองครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราดูกรอบเวลาครับ เราจะพบว่ายุคเริ่มต้นของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งก็ตรงกับยุคปลายธนบุรี ต้นรัตนโกสินทร์นะครับ หากไปเทียบกันกับยุโรปแล้ว ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าหลุยที่ 16 ของราชวงศ์บูร์บงของฝรั่งเศสครับ ที่ต่อมานำไปสู่การปฏิวัติฝรั่งเศสในปี 1789 ก็คือ 13 ปีหลังจากการประกาศเอกราชของสหรัฐ สิ่งนี้เองครับส่งผลให้พระเจ้าหลุยเนี่ยที่ลี้ภัยไปยังต่างแดนเนี่ยปลุกปั่นให้ประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยรุมกระทืบฝรั่งเศส จริง ๆ แล้วนะครับทุกชาติรอบยุโรปเองเนี่ยอยากจะกระทืบฝรั่งเศสอยู่แล้ว เมื่อสบโอกาสที่มีความผันผวนทางการเมืองในฝรั่งเศส ประเทศต่างๆ ก็เลยฟอร์มตัวรวมกันกลายเป็นพันธมิตรที่เรียกกันว่า coalition แล้วก็ได้มีการประกาศสงครามนะครับในการรุมฝรั่งเศสที่ก็เรียกกันว่า War of Coalition จนต่อมาครับกงสุลใหญ่แห่งฝรั่งเศสก็คือนโปเลียนโบนาปาร์ตยึดอำนาจก้าวขึ้นมาเป็นผู้ปกครองสูงสุด คิดแบบนี้ต้องการล้างแค้นชาติในยุโรปต่างๆ ต้องการทำสงครามตอบโต้ แน่นอนการทำสงครามสิ่งที่จำเป็นมากๆคืออะไรครับ ทุนทรัพย์ ต้องการเงินไปทำสงคราม ก็เลยได้มีการเสนอขายพื้นที่อาณานิคม บนแผ่นดินทวีปอเมริกา ที่เมื่อสักครู่เราเรียกกันว่าพื้นที่ Nouvelle France หรือว่าฝรั่งเศสใหม่ ก็คือทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่า French Louisiana ย้อนกลับมานิดนึงนะครับว่า ในช่วงเวลาที่อิทธิพลของสเปนกับโปรตุเกสในฐานะที่เป็นผู้พิชิตโลกใหม่เนี่ยค่อยๆอ่อนแอลง นอกจากอังกฤษก็มีฝรั่งเศสนะครับที่เดินหน้าเข้าไปสำรวจพื้นที่ต่างๆ รวมถึงในทวีปอเมริกา ในปี 1682 ครับ ฝรั่งเศสครับได้เข้าไปปักธงบนผืนแผ่นดินใหม่ที่อเมริกานะครับโดยการสำรวจของฝรั่งเศสในอเมริกานั้นนำโดยนักสำรวจที่มีชื่อว่าเรเน่โรแบร์กาวาเลียร์ ถามว่าเราพื้นที่ของ French Louisiana หรือว่า Nouvelle France เนี่ยใหญ่ขนาดไหนและกินพื้นที่ส่วนใดของสหรัฐอเมริกาบ้าง ปัจจุบันนี้ครับพื้นที่ฝรั่งเศสใหม่นะครับ กินพื้นที่ 15 รัฐของสหรัฐอเมริกาปัจจุบัน และ 2 รัฐในแคนาดาปัจจุบัน รวมพื้นที่ของ Nouvelle France หรือว่าฝรั่งเศสใหม่ 2.1 ล้านตารางกิโลเมตร พูดง่ายๆ 4 เท่าตัวของประเทศไทย พื้นที่ก็จากทางใต้เลยตั้งแต่อ่าวเม็กซิโก เหนือไปติดแคนาดาโน่นเลยครับ ฝรั่งเศสปกครองพื้นที่ดังกล่าวมาได้ 80 ปีครับ ถึงปี 1762 พอฝรั่งเศสเริ่มอ่อนแอ สเปนครับส่งคนเข้าไปยึดพื้นที่เป็นของสเปนภายใต้สนธิสัญญาที่มีชื่อว่าฟองแตนโบลแต่ท้ายที่สุดครับเมื่อนโปเลียนเกิดขึ้นมานโปเลียนก็ส่งคนไปยึดเอาพื้นที่เดิมเนี่ยกลับมาเป็นของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และด้วยความที่นโปเลียนครับต้องการที่จะได้เงินไปทำสงครามกับชาติต่างๆในยุโรปเลยมีการเสนอครับให้รัฐเกิดใหม่อย่างสหรัฐ มาซื้อพื้นที่ฝรั่งเศสใหม่หรือว่า Nouvelle France หรือว่า French Louisiana มาจากฝรั่งเศส ตอนนั้นนโปเลียนได้มีการทำข้อเสนอครับให้กับประธานาธิบดีคนที่ 3 ของสหรัฐ ท่านนั้นก็คือโทมัส เจฟเฟอร์สันนะครับถ้านึกหน้าโทมัส เจฟเฟอร์สันไม่ออกครับท่านไปเอาแบงค์ดอลลาร์2ดอลลาร์มานั่นแหละครับคือหน้าของโทมัส เจฟเฟอร์สัน ทางด้านของโทมัสเจฟเฟอร์สันเองครับมีความสนใจในการที่จะขยายพื้นที่ของสหรัฐเพิ่มเติมจาก 13 Colony เบื้องต้น ขยายออกไปให้ได้ครับ จึงได้มีการมอบหมายให้กับเจมส์มอนโรซึ่งณเวลานั้นเป็นอัครราชทูตสหรัฐผู้มีอำนาจเต็มในฝรั่งเศสนะครับและโรเบิร์ตลิวิงสตันเป็นคนทำการเจรจากับรัฐมนตรีคลังของฝรั่งเศสในยุคสาธารณรัฐที่ 1 ก็คือฟรองซัวบาร์มาร์บัว ในปีนั้นครับปี 1803 ดีลการซื้อลุยเซียนาของฝรั่งเศส ที่เรียกกันว่า Le Vent de Louisiane นะครับหรือว่า Louisiana Purchase ก็เกิดขึ้น ฝรั่งเศสโดยนโปเลียนครับเสนอขายพื้นที่ดังกล่าวให้กับสหรัฐด้วยราคา 15 ล้านดอลลาร์ ต้องบอกแบบนี้เงิน US ดอลลาร์ตอนนั้นยังไม่เกิดนะครับ แต่ว่าเทียบเท่ากับเงิน 15 ล้านดอลลาร์ในสมัยดังกล่าว แต่ว่าครับโทมัสเจฟเฟอร์สันประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 3 ในเวลานั้น ต่อราคากลับมาต่อโหดเหมือนกันนะครับ จาก 15 ล้าน ขอเหลือแค่ 10 ล้านเท่านั้นเอง นโปเลียนบอกว่า เฮ้ย ถูกเกินไป I ต้องการ 15 ล้านได้ไหม ได้ครับ แต่ว่านโปเลียนนั้นให้ของแถมครับ ก็คือพื้นที่ฝั่งขวาของแม่น้ำมิสซิสซิปปีผนวกเข้าไปด้วย ผลก็คือสหรัฐอเมริกาครับยอมจ่าย 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็ได้พื้นที่ของดินแดนใหม่ที่ไปเชื่อมต่อกันกับ 13 Colonies เดิม เข้าไปเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ใหญ่ๆ กลายเป็นว่าสหรัฐครับ จากช็อตนั้นเองมีพื้นที่เพิ่มเติมขยายตัวจาก 13 รัฐอาณานิคมชายฝั่งแอตแลนติก มีพื้นที่ใหญ่โตเพิ่มเติมไปอีกกว่าเท่าตัว ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเราดูรายชื่อประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา 5 คนแรกนะครับที่กินเวลารวมกันในการบริหารประเทศเนี่ย36 ปี จะพบว่าในยุคแรกนี้ถูกเรียกว่าสหรัฐนั้นถูกปกครองโดยราชวงศ์เวอร์จิเนียหรือว่า Virginia Dynasty นะครับสาเหตุเพราะว่าประธานาธิบดีครับ 4 คนใน 5 คนแรกนั้นเนี่ยนะครับมาจากมลรัฐเดียวกันทั้งหมดเลย นั่นก็คือเวอร์จิเนีย จะมีแค่ท่านที่ 2 เท่านั้นเองก็คือจอห์นแอดัมส์ที่มาจากแมสซาชูเซตส์และจวบจนวันนี้เชื่อไหมครับว่ามลรัฐที่มีประธานาธิบดีมากที่สุดก็คือมลรัฐนี้นั่นแหละครับเวอร์จิเนีย ทีนี้ถ้ามองนะครับว่านโยบายประธานาธิบดีสหรัฐปัจจุบันนี้อาจจะเน้นเรื่องของนโยบายต่างประเทศ นโยบายเศรษฐกิจนะครับเรื่องของนโยบายภายในประเทศ เช่นเรื่องความเท่าเทียมของคนในชาตินะครับแน่นอนว่าสหรัฐเองไม่ได้เริ่มต้นจากความเท่าเทียม สาเหตุเพราะว่าก็ยังคงมีทาสผิวดำหรือแอฟริกันอเมริกันอยู่ ซึ่งเดี๋ยวจะค่อยกลับมาคุย แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปในยุคเริ่มต้นนะครับของสหรัฐอเมริกา จะพบว่าแต่ละยุคจะมีจุดเน้นเชิงนโยบายที่แตกต่างกันไป และในยุคต้นเรื่องเศรษฐกิจยังไม่เคยเป็นนโยบายหลักนะครับของบรรดาประธานาธิบดีสหรัฐเลย ในยุคแรกๆครับสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของดินแดนสหรัฐดังที่ได้กล่าวไปแล้ว เพราะสหรัฐนั้นเป็นดินแดนเกิดใหม่ นอกเหนือไปจากนี้คือการต่อต้านภัยคุกคามการขยายอิทธิพลของมหาอำนาจจากยุโรปนั่นเอง ถ้าเรามองในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ต้นศตวรรษที่ 19 ครับ ราชอาณาจักรต่างๆในยุโรปกำลังพัวพันกับการรุมฝรั่งเศสขณะเดียวกันครับฝรั่งเศสของนโปเลียนเองก็เตรียมซ่องสุมกำลังเอาคืนพร้อมทำสงครามนโปเลียนที่ยืดเยื้อกันมายาวนาน อังกฤษเองครับ หลังจากที่ออกจากอเมริกาไปแล้วกลับมารบกวนสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งในปี 1812 ที่อังกฤษมีการปิดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับฝรั่งเศส จบท้ายด้วยการที่กดดันเศรษฐกิจของทั้งคู่และจบลงด้วยการที่สหรัฐหรือว่ายูเนียนในยุคนี้เรียกว่ายูเนียนนะครับสามารถเอาชนะอังกฤษไปได้และสงครามในปี 1812 ครับถึงจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีสหรัฐเยอะแต่ขอกล่าวนิดนึงครับ เพราะว่าสงครามในปี 1812 กับ British Empire เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ธงชาติอเมริกัน Star Spangled Banner และจุดเริ่มต้นของการใช้เพลงนี้ Star Spangled Banner เป็นเพลงชาติสหรัฐแต่หลังจากสงครามในครั้งนั้นครับกลายเป็นว่า British Empire และสหรัฐหรือว่า Union กลายมาเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันด้วย แต่ยังไงก็ตามครับเราพูดถึงฝรั่งเศสไปแล้วอังกฤษไปแล้วและสเปนล่ะครับหายไปไหนจริงๆแล้วเนี่ยนะครับราชอาณาจักรสเปนยังมีอิทธิพลอยู่บนผืนแผ่นดินใหม่นะครับอย่างอเมริกาทั้งทวีปโดยเฉพาะยิ่งเลยนะครับตอนกลางและตอนใต้อย่างเหนียวแน่น จวบจนประธานาธิบดีคนที่ 5 ของสหรัฐครับก็คือเจมส์มอนโรก็คือบุคคลที่ก่อนหน้านี้เป็นเอกอัครราชทูตนะครับของสหรัฐประจำฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เป็นคนที่เจรจาซื้อฝรั่งเศสใหม่ มาจากนโปเลียน โดยที่เจมส์มอนโรพร้อมด้วยรัฐมนตรีต่างประเทศของเขาก็คือจอห์นควินซีแอดัมส์ได้มีการวางแนวทางที่ต่อมาเรียกกันว่าลัทธิมอนโรหรือว่า Monroe Doctrine ที่ถูกใช้มาเป็นนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกามานับร้อยปีเลยนะครับถามว่าแล้วลัทธิมอนโรภายใต้ประธานาธิบดีคนที่ 5 คนนี้เนี่ยคืออะไรเกิดจากอะไร ลัทธิมอนโรนี้ครับเกิดขึ้นจากความพยายามของสหรัฐในฐานะรัฐแรกเริ่มในการป้องกันภัยคุกคามจากประเทศในยุโรปโดยต้องการให้โลกนั้นนะครับมีการแบ่งเขตอิทธิพลหรือว่า spheres of influence การเมืองของยุโรปควรจำกัดอยู่เพียงแค่ยุโรป อเมริกากล่าวคือทั้งตัวสหรัฐเองรวมถึงรัฐอื่นๆนะครับที่อยู่ในดินแดนใหม่ก็คือทวีปอเมริกาตั้งแต่เหนือจรดใต้นี้ควรที่จะอยู่ภายใต้อิทธิพลของรัฐอเมริกา หลายๆรัฐกันเองไม่ว่าจะเป็นยูเนียนหรือสหรัฐหรือว่ารัฐที่อยู่ทางใต้ซึ่งณเวลานะครับอยู่ภายใต้การนำนะครับของกลุ่มผู้ต่อต้านสเปนก็คือซีโมนโบลิวาไปแล้วครับ ทั้งเจมส์มอนโรเองแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศก็คือจอห์นควินซีแอดัมส์ซึ่งต่อมาก็จะเป็นประธานาธิบดีคนที่ 6 นี้มองเห็นตรงกันนะครับว่าในช่วงปลายสงครามนโปเลียนถ้าหากว่าฝรั่งเศสพ่ายแพ้รัฐต่างๆในยุโรปไม่ว่าจะเป็นรัฐที่พูดภาษาเยอรมันออสเตรียฮังการีรัสเซียคงจะหันแล้วก็ข้ามแอตแลนติกมาขยายอิทธิพลในทวีปอเมริกาของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านของเคลเมนต์ ฟอน มาเทนิชจำชื่อนี้ได้ไหมครับ ชื่อนี้ก็คือนักการทูตออสเตรียครับที่เป็นสถาปนิกของ Conference of Vienna หรือสนธิสัญญาจัดระเบียบใหม่นะครับของยุโรปหลังสงครามนโปเลียน หัวเราะกับข้อเสนอนี้ครับหัวเราะกับ Monroe Doctrine ของรัฐเกิดใหม่อย่างอเมริกา เพราะว่าในช่วงเวลานั้นครับอเมริกาเองไม่มีแสนยานุภาพอะไรมาต่อกรกับรัฐเฮฟวีเวทในยุโรปเลย รัฐแรกเริ่มอย่างสหรัฐ กองทัพเรือก็อ่อนแอ กองทัพภายในก็ไม่เคยได้รับการท้าทายอะไรเลย เคยจะชนะก็แค่สงครามในการปลดแอกตัวเองจาก British Empire และสงครามในปี 1812 แค่นั้นเอง นอกจากนั้นครับ สเปนครับ ถึงแม้ว่าตอนนั้นเองพวกเขากำลังต่อสู้กับขบวนการเรียกร้องเอกราชภายใต้การนำของซีโมนโบลิวาแต่ว่าสเปนยังคงแข็งแกร่งเพียงพอ ที่จะบอก Monroe Doctrine ว่ามันเป็นแค่ลัทธิที่มีบทบังคับแค่บนแผ่นกระดาษแค่นั้นเอง แต่โชคดีมากนะครับในช่วงนั้นครับ British Empire ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ปกครองอเมริกาต่อไปแล้ว พวกเขามองตรงข้ามครับ พวกเขาซึ่งยังคงเป็นมหาอำนาจของโลกครับ ที่ถือว่าบอบช้ำจากสงครามนโปเลียนน้อยมากๆ ดูเหมือนกับว่าจะไม่พอใจนโยบายทางการค้าระหว่างประเทศแบบสเปน ที่เน้นสิ่งที่เรียกว่า mercantilism เพราะพวกเขามีแนวความคิดเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศแตกต่างไป นั่นก็คือนโยบายที่เรียกกันว่า free trade laissez-faire ท่านอาจจะถามว่าและไอ้ mercantilism ของสเปน กับ free trade laissez-faire ของอังกฤษนี่มันต่างกันอย่างไรนะครับ mercantilism แบบสเปนครับคือการที่รัฐหนึ่งรัฐใดส่งออกสินค้าจากบ้านตัวเองเยอะๆ และนำเข้ามาน้อยๆ เพื่อการสร้างการค้าแบบเกินดุล ในขณะที่แบบ free trade ของอังกฤษครับสนใจปริมาณการค้าคือ trade volume ระหว่างกัน ไม่เน้นเรื่องของมิติของความเป็นชาตินิยม ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสเปนแล้ว ท้ายที่สุดคนอังกฤษคงไม่สามารถซื้อขายสินค้ากับอเมริกาได้อย่างคล่องตัว ด้วยเหตุนี้เองครับ อังกฤษจึงเลือกที่จะให้การสนับสนุนลูกน้องเก่าก็คือสหรัฐ ในการเป็นพันธมิตรในเชิงความมั่นคง และพร้อมในการที่จะส่งกองทัพเรือหรือว่า British Navy ไปร่วมรบกับสหรัฐ หรือว่ายูเนียนในเวลานั้น ถ้าประโยชน์ของ British Empire ในสหรัฐนั้นถูกคุกคามด้วยสเปน ก็เลยกลายเป็นว่าสหรัฐในช่วงเบื้องต้น ถึงแม้จะประกาศลัทธิมอนโรครับ แต่พวกเขายังอาศัยแสนยานุภาพของลูกพี่เก่า ก็คือ British Empire เพราะต้องไม่ลืมว่าอเมริกาในช่วงแรกเป็นแค่รัฐแรกเริ่มรัฐเกิดใหม่แค่นั้นเองครับ ถ้าเกิดว่าเรามองในกรอบเวลาดังกล่าวครับ อีกหนึ่งปรากฏการณ์ครับที่เราจะลืมไม่ได้เลย และเป็นการก่อร่างสร้างอเมริกาใน 2 มิติครับ นั่นก็คือมิติของการเลิกทาสและก็มิติของสงครามกลางเมืองนะครับ ซึ่งต่อมาคือการนำไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของสหรัฐจนกลายเป็นมหาอำนาจต่อมาในวันนี้ สิ่งที่พูดถึงครับก็คือเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรม จริง ๆ แล้วการปฏิวัติอุตสาหกรรมเริ่มต้นที่ยุโรปนะครับก็คือที่อังกฤษที่เมืองแมนเชสเตอร์ กระบวนการง่ายๆครับก็คือการที่จักรวรรดิบริติชในช่วงเวลานั้นมีทรัพยากรธรรมชาติมหาศาลจากบรรดาอาณานิคมของพวกเขา และพวกเขาก็นำเอาวัตถุดิบเหล่านี้แหละครับมาผลิตด้วยเครื่องจักรอุตสาหกรรมที่อังกฤษเช่นกรณีของสิ่งทอแบบนี้เป็นต้น การปฏิวัติอุตสาหกรรมขยายตัวรวดเร็วครับไปที่ฝรั่งเศส แล้วก็รัฐที่พูดภาษาเยอรมัน รวมถึงรัฐต่างๆในคาบสมุทรอิตาลี แต่คำถามก็คือว่าแล้วการปฏิวัติอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมันเดินทางข้ามแอตแลนติกแล้วไปที่สหรัฐอเมริกาได้อย่างไร จึงช่วยทำให้อเมริกานั้นเดินหน้าในการพัฒนาอุตสาหกรรมจนกลายมาเป็นมหาอำนาจต่อมาครับ การเดินทางของการปฏิวัติอุตสาหกรรมจากอังกฤษเริ่มต้นจากชายคนนี้ครับ เขามีชื่อว่าซามูเอล สเลเตอร์ ชายคนนี้เป็นชาวอังกฤษจากดาร์บี้เชียร์ การปฏิวัติอุตสาหกรรมตรงนี้ครับ ขอ park เอาไว้ตรงนี้ ปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วส่งผลต่อโครงสร้างทางสังคมของสหรัฐอย่างไร นำไปสู่สงครามกลางเมืองได้อย่างไร และนอกเหนือไปจากนี้การที่สหรัฐหรือว่ายูเนียนได้มาซึ่งสองรัฐที่มีขนาดรัฐมหึมา อย่างเท็กซัสและแคลิฟอร์เนียมีที่มาอย่างไร ส่งผลต่อสงครามกลางเมืองอย่างไร เพราะมันเกี่ยวโยงกันหมดนะฮะ เดี๋ยวตอนหน้าเรามาฟังกันครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.